ซีซั่นไข่ปูมาแล้ว สาวกไข่ปูถูกใจหนักมาก ไข่ปูเยิ้มๆฟินๆถึงใจ ร้านนี้เลยครับฮั่วเซ่นฮงติ่มซำตอนนี้เขามีซีซั่นไข่ปูสุดฟิน ไม่ว่าจะเป็นหมี่ซอสไข่ปูเสี่ยวหลงเปาไข่ปูก็มา เมนูทานง่ายอร่อยฟิน มีโปรโมชั่นจับคู่กับเครื่องดื่มด้วยนะ เริ่มที่เมนูโปรดเสี่ยวหลงเปาไข่ปู ตัวแป้งบางไส้หมูสับผสมไข่ปูแน่นๆ น้ำซุปคือหอมมาก เอาเข้าปากแบบนี้คือฟินแบบตะโกนเลยอะไข่ปูเน้นๆแบบนี้คือถูกใจเราที่สุด ตัวนี้เป็นเมนูข้าวซอสไข่ปู ซอสไข่ปูคือเข้มข้นมาก สูตรลับจากเซี่ยงไฮ้เลยนะ ไข่ปูและปูคือใส่มาแบบจุกๆ บอกเลยครับว่าไข่ปูแท้ๆ ดูกันนะชัดรสชาติหอมมันกลมกล่อมถูกใจเรามากเลย ใครไม่ชอบข้าวแนะนำเป็นตัวนี้นะ เป็นหมี่ซอสไข่ปู ตัวหมี่เขาคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวมาด้วยคลุกเคล้ากับซอสไข่ปูคือเข้ากันลงตัวที่สุด ซีซั่นไข่ปูเริ่มวันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 30 กันยายน 68 นะ น้ำเก๊กฮวยหวานเย็นชื่นใจ เมนูทานเล่นอื่นๆ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลย ขนมจีบซาลาเปาทาร์ตไข่ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยซาลาเปานึ่งกันสดๆร้อนๆเลย ซื้อกลับไปฝากที่บ้านได้เลยนะทุกคน เราชอบซาลาเปาหมูแดงกับซาลาเปาลาวาไข่เค็มที่สุดเลย ตามมาเลยนะครับที่ฮั่วเซ่นฮงติ่มซำดีงามต่อใจมาก